พี่พี
พี่
ทฉันกลับมาหาพี่ตามสัญญาแล้วนะ
ฉันกลับมาหาพี่ตามสัญญา
ผมชื่อพีท ส่วนเนี่ยชื่อผิง น้องสาวผม สนิทกันมาก
อ่ะพี่พีทสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังเว้ยโทษทีว่ะพอดีของมันเพิ่งมาส่งอ่ะ
แหม ไม่เอามาให้ปีหน้าเลยล่ะ เออ มาก็ดีแหละ ฝากเอาผ้าไปซักหน่อยดิ แล้วก็รีดให้พี่ด้วยนะ พี่ไม่มีชุดใส่ไปเรียนแล้ว
โหนี่ขนาดน้องเพิ่งเอาของให้นะยังจะมาใช้งานกันอีกแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าน้องคนเนี้ยทั้งสวยแถมจิตใจดีอีกต่างหาก
น้องดีๆแบบแกฉันจะไปหาได้จากที่ไหนอีกวะ ถ้าวันหนึ่งแกตายไป ฉันจะทำยังไงเนี่ย
หึไม่ต้องเป็นห่วงหรอกสัญญาเลยนะว่าถ้าฉันตายไปอ่ะฉันจะกลับมาหาพี่เป็นคนแรกเลยจะมาอยู่ด้วยทั้งวันทั้งคืนเลยดีป่ะ
พอเลยพอเลย ออกไปซักผ้าได้แล้ว พี่จะอ่านหนังสือต่อ พี่จะสอบมิดเทอมแล้ว แต่ตอนเนี้ย มันตายไปละ บ้านเราเหลือแค่ผมกับแม่ ไม่มีมันแล้ว ชีวิตยุ่งยากขึ้นเยอะเลยว่ะ วันนี้ครบรอบร้อยวันที่มันตายไป ก็ไม่เห็นมันจะมาหาอย่างที่สัญญาไว้เลย
พี่พี
พี่พีทฉันกลับมาหาพี่ตามสัญญาแล้วนะ
ทฉันกลับมาหาพี่ตาม สัญญาแล้วนะ
มึงจะมาทำไมตอนนี้เนี่ยคาบเช้ามันเลิกไปแล้ว มันจะมีสักครั้งไหมที่มึงจะมาทัน
เอา
เออ
คือกูมีปัญหาไว้พวกมึง
อ่ะว่ามาเลยปัญหาของมึงคืออะไร
กูว่าผิงน้องสาวกูอ่ะมันกลับมาหากูอ่ะ
เดี๋ยวนี้มึงหัดตลกนะเนี่ย
กูจริงจัง
แต่มึงตลกมึงมีคุณภาพ
พวกมึงมันพึ่งไม่ได้เลยว่ะวันนี้ไม่มีเรียนแล้วใช่ไหมกูกลับไปปั่นงานต่อแล้ว
จะผ่านไปกี่เดือนกี่เดือน ก็ตื่นสายเหมือนเดิมเลยนะ พี่พีท พี่พีท
มึง กูไม่ไหวแล้ว
มามา เนี่ยกว่าพวกกูจะขออาจารย์มาได้
เออ พามึงมาวัด จะได้ขอพรให้หลวงพ่อช่วยไล่ผีน้องสาวมึง ติ้ง เขาบอกว่าที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
จะดีเหรอวะ ถ้าให้พามาช่วยอ่ะ น้องกูมันจะเป็นอะไรไหมอ่ะ
เฮ้ยมึงห่วงตัวเองก่อน อดหลับอดนอนขนาดเนี้ยเดี๋ยวจะไม่สบายนะ
มานี่กูซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาให้ละ รีบๆไหว้พระจะได้กลับกัน
ไปไป
สบายใจแล้วก็มากับพวกกูมึงจำได้ไหมเย็นนี้มีนัดทำงานที่ห้องไอ้แฟรงค์อะ
เออจะได้รีบทำให้มันเสร็จๆเหนื่อยมาหลายอาทิตย์แล้วมึงจะได้พักบ้าง
เหลือเยอะปะวะ
เออดิ อยากให้เสร็จคืนนี้เลยเนี่ยน่าจะยาวๆเลยอะ
โห
พี่พีท
ผิง
พี่พีท
นั่นผิงเหรอ ผิงใช่ไหม
พี่พีท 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 พี่พีท
เป็นอะไรลูก
พีท พีทเป็นอะไรลูก พีทเป็นอะไรพีทบอกแม่ได้ไหม
อะไรวะ สรุปมึงคิดไปเองเหรอ
ไม่ใช่ คือกูไม่ได้คิดไปเองเว้ย เรื่องเป็นอย่างนี้เว้ย คือที่กูบอกว่าของขวัญที่น้องสาวกูให้มันหายไปอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ แม่กูอ่ะเข้ามาปลุกกู แล้วก็หยิบมันไปตอนเช้า
นี้จะผ่านมากี่เดือนกี่เดือนก็ตื่นสายเหมือนเดิมเลย
โอ้โห แม่มึงนี่เสียงเหล็กขนาดนั้นเลยนะ
แล้วหลังจากที่กูถีบพัดลมอ่ะ ที่กูคิดว่าเป็นผีน้องสาวกูมาอำอ่ะ คือกูไปหาข้อมูลมาแล้วเว้ย มันอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ ถ้ากูเพลียๆแล้วเผลอหลับไปอ่ะ มันก็จะเกิดอาการแบบนี้ขึ้นเว้ย
ฮะ ยังไงนะ
คือไออาการผีอำอ่ะเขาเรียกว่า sleep paralysis คือมันเป็นอาการที่ว่าสมองกูอะตื่น แต่ว่าร่างกายกูอะหลับอยู่ เออ แล้วก็มันจะชอบเกิดในช่วงหนึ่งของการนอนหลับเว้ยเขาเรียกว่า REM sleep พวกมึงเคยได้ยินปะ
อ๋อ ไม่เคยวะ
เฮ้ยแต่กูรู้กูรู้ คือมันเหมือนกับว่ามึงอะฝัน แต่จริงๆแล้วมึงอะตื่นอยู่ มึงก็เลยหูแว่วเห็นภาพหลอน แล้วก็คิดว่าเป็นผีน้องสาวมึง
อ้าวแล้วอย่างนี้มันจะหายไหมวะ
ก็ถ้ามันบอกว่าเกิดจากอาการเหนื่อยล้า ก็แค่นอนให้เร็วขึ้น พักผ่อนให้เพียงพอ แค่นั้นก็หายแล้วปะ
เออ ใช่ ก็หลังจากเนี้ยไม่มีโปรเจกต์แล้วอะกูก็คงได้พักผ่อนมากขึ้น เดี๋ยวอาการก็ดีขึ้นแหละ
อืม เดี๋ยวนะ แล้วที่วันนั้นมึงบอกว่าได้ missed call มาจากผิงอะ
อ๋อ อันนั้นก็แม่กูอีกอะคือแม่กูอะเอาโทรศัพท์ผิงไปใช้เป็นโทรศัพท์สำนักงาน แล้วกดไปกดมา ก็เลยโทรหากูซะงั้น
เอ้า สรุปก็คือมึงแค่กลัวไปเอง จริงๆไม่ได้มีอะไรเว้ย มึงก็แค่เหนื่อย
เออดิ พอกูยิ่งกลัว แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยอะมันเลยทำให้อาการกูอะแย่ลงเว้ย แต่หลังจากเนี้ยกูคงต้องหาอะไรผ่อนคลายผ่อนคลายทำแล้วแหละ หลังจากที่แม่ผมเข้ามาเห็นผมถีบพัดลมในวันนั้น ผมก็บอกแม่เรื่องผิง แม่ก็เอาเรื่องไปเล่าต่อให้ชาวบ้านละแวกนี้ฟัง ตอนแรกผมนึกว่าทุกคนจะหัวเราะเยาะผม แต่เขากลับเอาไปเป็นนิทานสอนใจ บอกลูกบอกหลานให้มองเหตุผลของสิ่งต่างๆ ก่อนที่จะกลัวกับอะไร จริงๆแล้ว ผิงมันไม่ได้กลับมาหาผมหรอกครับ ป่านนี้คงไปเป็นดาวสักดวงบนท้องฟ้า มองเห็นผม แล้วก็ขำอยู่ว่าพี่มันเป็นบ้าอะไร ก็อย่างที่มารีคูรี นักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบแร่เรเดียมพูดนะครับ ไม่มีสิ่งใดในชีวิตที่ต้องกลัว เราแค่ต้องเข้าใจมันก็เท่านั้น และเมื่อเราเข้าใจมันมากขึ้น ความกลัวก็จะน้อยลง